สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆคนเลยนะฮะ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิว อุลตร้าแมน Z Alpha แปด นั่นเองนะครับ ก็ ออกมาสักพักแล้วแต่ว่าก็ได้มาสักพักแล้วเช่นกัน แต่ว่าไม่ได้รีวิว <laughs> นะครับ ก็เพิ่งดูจบเลยนะ ก็เป็นซีรีส์อีกหนึ่งซีรีส์ที่แนะนำสนุกมากๆนะครับสำหรับ อุลตร้าแมน Z นั่นเองนะฮะ ดีไซน์หน้ากล่องนะครับ ก็จะมีรูป figure ของ Z อยู่หน้ากล่องแล้ว เราก็สามารถมองเห็น ตัว figure ได้นะครับ ด้านข้างก็จะเขียนว่า อุลตร้าแมน Z Alpha แปด นะครับ ด้านหลังนะฮะ ก็จะเป็นท่า pose นะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไร ตุดกล่องนะฮะ นี่ โอเค เรามาดูของข้างในกัน อุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ย ก็ มีมาให้ เอ่อ เรียกว่าไงเดีย ก็ไม่เยอะมากนะครับ อ่ะ อุ้ย โทษทีฮะ ชนกล้อง นี้เป็นแผ่นคู่มือ นะครับ แล้วก็ เอ่อ วิธีการเปลี่ยนตัวหัวใจของ อุลตร้าแมนนะ นี่ ก็ประมาณนี้ นะฮะ ส่วนอันนี้เป็น น่าจะเป็นใบโปรโมทสินค้าไหม เนี่ยฮะ มาดูกัน นี่ ก็อุลตร้าแมนซีโร่ นะ ส่วนตรงนี้ก็ ผ้าคลุมของเหล่าบรรดาพี่ รุ่นพี่อุลตร้า นะครับ ทางนี้ก็เป็นตัวที่ออกมาใหม่ นะฮะ สวยอยู่นะ ผมก็อยากจะเก็บผ้าคลุมให้ครบเหมือนกันนะ สวยดี นะครับ อุปกรณ์ของแถมภายในกล่องนะครับ ก็มีมือมาให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม คู่นะครับ แล้วก็ ตัวหัวใจ part เสริมเปลี่ยนนั่นเองนะครับ สำหรับในส่วนของตัว รายละเอียด body figure นะครับ ต้องบอกต้องบอกว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับสำหรับ อุลตร้าแมน Z อ่า Alpha แปด ตัวนี้นะฮะ ช่วง หัวของเขาก็ ปั้นออกมาได้สวยเลยนะครับ นี่นะมีรายละเอียด อะไรครบ นะครับ นี่ รายละเอียดสวยงามมาก ก็ระวังช่วงเข่าของ เอ่อ Z เขาแค่นั้นเอง แล้วก็ในส่วนของตาเนี่ยก็เป็นวัสดุเคลียร์ใส นะครับ แล้วก็ในส่วนของการลงสีอะไรก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ลำตัวก็ ปั้นออกมาได้สวยเลยนะครับ นี่นะ แล้วก็สัญลักษณ์ของเขาเป็นเคลียร์ใสสวยงามมาก นะครับ นี่ฮะช่วงชุดเกราะ ของอุลตร้าแมน Z สวยงามมากๆนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะ อ่า นี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหน้า นะครับ สวยงาม นะฮะสำหรับ เอ ช เอฟ Figuarts Ultraman Z มาดูใน ส่วนของจุดขยับกันเลยนะฮะ หัวนะครับ ไปข้างหลังได้ โอ้ เดี๋ยวนะ ไปข้างหลังได้นิดเดียวครับ มันติดนะครับ ก้มได้เยอะอยู่ นะครับ ซ้ายครับ ขวาหมุนได้สามร้อยหกสิบเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ ขยับได้นะครับ ช่วงเกาะตรงนี้ แขนเข้าได้ นี่ มือหมุนได้สามร้อยหกสิบเข้าออกได้นะฮะ แล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับ กลางได้ กลางได้ นะ ส่วน ลำตัวก้มได้ ก้ม เดี๋ยวนะ ก้มได้นะครับ ไปข้างหลัง ซ้าย ขวา หมุนได้สามร้อยหกสิบเลย นะครับ ส่วนขาหมุน หมุนได้สามร้อยหกสิบ เข้าได้นะครับ นี่นะ เท้าซ้ายขวา ขึ้นลงได้ ปลายเท้าขยับได้ครับ ปลายเท้าก็ รายละเอียดตรงนี้เป็นสีดำนะครับ สวยงามมาก นะสำหรับ เอ ช เอฟ Figuarts Ultraman Z ตัวนี้ นะครับผม โอเค ก็อย่าลืมไปตามกันนะ ราคาก็น่ารัก พอสมควรนะครับสำหรับ Z นะ แป๊บหนึ่ง อ่า นี่ก็เป็นในส่วนของอุปกรณ์ของแถมภายในกล่องนะครับ นี่นะ ก็จะมีมือเปลี่ยนแล้วก็เป็นตัว เอ่อ หัวใจของ Ultraman Z นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนกันเลยนะฮะสำหรับ ตัว part เสริมที่มีในกล่อง นะครับ เริ่มที่การเปลี่ยนหัวใจของ Z ก็ ดึงตรงนี้ออกมานะ มันจะมี ตัว ยึดอยู่ เห็นไหมฮะ ช่วงตรงนี้นะครับ เราก็เอาตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ติดเข้าไป แต่ก็เวลาติดก็ ระวัง ในส่วนของหัวใจหักนะครับ ที่ติด นะฮะ นี่ก็จะได้หัวใจสีแดงแล้ว ก็เป็น ตัวเคลียร์ของอุลตร้าแมนเหมือนกัน นะครับ นี่เหมือนกับอันนี้เด๊ะๆเลย นะฮะ แค่เปลี่ยนสีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ part มือนะฮะ ก็ ดึงเขาออกมา หนึ่งข้าง อ่า เดี๋ยวผมหามือก่อน เอาเป็นมือนี้แล้วกัน โอ้ เดี๋ยว นี่ฮะ นี่ฮะสำหรับการเปลี่ยนมือ ของอุลตร้าแมน Z อืม ประมาณนี้ นะครับ นี่นะ สวยงามเลยนะ แล้วส่วนอยากได้มือที่เหมือนกัน อุ้ย โทษครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้มือที่มัน เอ่อ เรียกว่าไงอ่ะ เหมือนกันทั้งซ้ายและขวาก็เปลี่ยนเอา อันนี้ใส่เข้าไป แต่ว่าผมชอบให้มันโพสแบบเนี้ย แบบเท่ๆอย่างนี้ สบายๆ อ่า ประมาณนี้นะฮะ สำหรับ S.H.FIGUARTS อุลตร้าแมน Z นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด subscribe ฝากกดไลค์นะฮะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ